พอดีไก่ต้มเหลือจากเมื่อวันก่อนนะคะ แก่งก็เลยว่าจะเอามาทำเป็นวัตถุดิบของข้าวซอย แกงเห็นในบ้านมีแตงกวาดองก็เลยจะเอามาใช้แทนผักกาดดองนะคะ โอ้ เอาละ อย่างอ่านมาอีกสูตรหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าให้เอาพริกแกงเผ็ดเนี่ยมาผสมกับพริกแกงมัสมั่นก็จะเป็นข้าวซอยได้เหมือนกัน เดี๋ยววันนี้เรามาลองทำกันดูเนาะ พริกแกงเผ็ดนะคะ พริกแกงมัสมั่นอีกนิดนึง ใส่กะทิที่เหลือ น้ำล้างกระป๋องนิดนึง น้ำตาลค่ะ ผงปรุงรส แล้วก็น้ำปลา ไก่ที่ต้มจากวันนั้นนะคะ อืม ไก่ที่ต้มมามันนิ่มมากเลยแกงทำเป็นข้าวซอยไก่ฉีกเลยแล้วกัน บะหมี่ไข่ที่แกงคิดว่ามันนุ่มแล้วก็รสชาติคล้ายกับบะหมี่ที่ไทยก็คือเป็นตัวนี้นะคะ ข้าวซอยไก่แบบง่ายๆประยุกต์ตามวัตถุดิบที่มีเสร็จแล้วค่ะ
Kosoi, sugoi.
How this?
Mm. Tasty.
Yeah.
Mm.
You, you should to mix everything first actually.
Mm.
อืมเข้มข้นมาก
Well, I would say it doesn't a hundred percent taste like khao soi,
อืม
but it's very close.
Yeah.
Maybe it's missing some cinnamon. I don't know.
Cinnamon.
<laughs>
Okay, how many score?
I would say for the fact that you didn't have khao soi uh, paste,
Mm-hmm.
I would give this an eight.
It's too high.
I don't know what I like more, Pad Kee Mao or khao soi. I love Pad Kee Mao, but this khao soi is just a little
Yeah.
more. Yeah.
Okay, everyone, have a good day. Bye bye. ขอตัวไปกินกันค่ะ <laughs> See you. Babe, eat. Goodness.